เอ้าฮะอะไรอ่ะ คือ เอ้า เฮ้ยเอาเลยครับวันนี้เราจะพาไปเล่น map ลิฟต์ ที่จะพาคุณไปยังเอ้ยชีดโอ้โหแค่นี้ก็เอา ที่ต้องบอกว่าเป็นที่ที่ไม่น่าไปนะฮะนะครับเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เอส ซี พี เหรออ่าโอเคอันนี้เราอยู่ใน เอส ซี พี อ่ะใช่ปะเฮ้ยเหมือนเฮ้ยเหมือนเป็น ห้องทดลองอ่ะเออนั่นไงเอ้ยชิด โอ้โหกระแทกเสียงกันเลยนะเฮ้ยเราไม่มีอันนี้ไงเฮ้ยมันตามใครอ่ะ ไม่ใช่อันนี้ไง เอส ซี พี เอ้ยมันตามเราเนี่ยว่ะเฮ้ยเอามาทำไมรอดคือก็คือเราต้องรอดต่อไปเรื่อยๆฮะแล้วมันก็จะสุ่ม นี่ไงสุ่มแต่ละชั้นมันก็จะมี เอส ซี พี Alien วิ่งอะไร X E X E อ่ะคืออะไรอะแม่ยายไฟแดงศีรษะไซเรน Slender Man อ่าแม่มดซอมบี้อ่ะประมาณนี้ฮะเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยรีบพังมาเนี่ยโอ้โห ไฟดับเลยเอ้าเราอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนรกใช่ปะรู้สึกรู้สึกเหมือนมีอะไรเฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ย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 โอ้โหมีใครรอดมาเนี่ยไปแล้วไปแล้วเพื่อนเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยรอดแล้วรอดแล้วเฮ้ยโอ้โห รอดว่ะเราก็รอดแล้วฮะต่อไปชั้นอะไรอ่ะเจสเจสฆาตกรสังหารเที่ยงคืนไมเคิลไมเยอร์ไฟแดงไฟเขียวคืออะไรอ่ะอ่ะชั้นต่อไปเรารอดคืนนึงไงไอ้สองคืนนี่ไปเฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรวะโคตรน่ากลัวเสียงเฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นปะเฮ้ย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 มันลุกลุกเมื่อกี้มันลุกอะไอที่วิ่งเร็วปะ เอส ซี พี อะเฮ้ยเออใช่จริงด้วยโอ้โห ตายรอดสองคืนเองไอ้ใครจะไปหลบได้เหรอเฮ้ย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 เราไม่ไม่ไม่หนีก่อนหนีก่อนมีมาปะไอ้ที่เราต้องทำอะไรอย่ามองอ่ะอยู่เฉยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไปด้วยเฮ้ยโอ้ได้ละเดี๋ยวก็จะไม่รอดละเฮ้ยเราสุ่มได้นี่สปริงข้าม เอาไม่มีอะไรอะไรของเองเนี่ยโอ้ได้เหรียญซื้อของเอาความเร็ววะ เราเน้น speed ที่อะไรอะน้ำเหรอโอ้โหตาจะเลยลึกให้เราไปไหนเนี่ยไอปลาปลาปลาไอปลานิโม่อะ <laughs> ไม่น่าใช่นะอ่าเขาเรียกอะไรนะปลา ปลาอะไรวะ fisher อะไรสักอย่างอะเออมันมันต้องไปใกล้มันจะกินแล้วปะเฮ้ยชีสเอาตายแล้วเหรอโอ้โห อะไรเนี่ยอ๋อคือโดนไม่ได้ใช่ไหมไป yes boss ไปชั้นต่อไปขอแบบโหดโหดหลอนๆนะแบบที่แบบหลอนหลอนแบบแบบแบบทุยแบบหัวโกนอะแบบนั้นอะไม่รู้อยู่ไหนอะเฮ้ยอวกาศอะ โอ้โหอย่างสวยเฮ้ยนี่หลุมดำปะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยนี่คืออะไรอะเฮ้ยขยับไม่ได้อะไอ้ดวงอาทิตย์อะรู้สึกมันแปลกๆเฮ้ยนี่มนุษย์มนุษย์ต่างดาวนะมะนาวต่างมนุษย์นะอย่าบอกมันดูดเราอะเราต้องหลบไปแน่ใช่ปะโอ้โหชัดเจนอือหืออย่าไปอยู่ใกล้นะคือเรารอดแล้วใช่ปะเรารอดอยู่แล้วเนี่ยไม่สบายเข้าลิฟต์ดีกว่าให้แบบปลอดภัยละเฮ้ยมีคนอยู่ในลิฟต์ด้วยเอารอดแล้วอะไร ง่ายจังอะไอเราซื้ออะไรดีวะเอา เก็บไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปซื้อ เออซุปซุปโซซี เอส ซี พี ป่ะเสียงนี้อ่ะนี่ เอส ซี พี นะก็ก็ได้อะไรใครเล่นโอ้โหชัดเจนอ่าคืออะไรอ่ะเป็นบ้านมีโซฟานะเฮ้ยมีทีวีด้วยเอาเอาฮะอะไรอ่ะคือเอา เฮ้ยชี้ อะไรเนี่ยงงเฮ้ยอีกรอบไปเปิดเสียงดังไม่เห็นคนได้เลยไหนวะเฮ้ยอย่าบอกว่ามีคนเป็นฆาตกรอ่ะเอาชนะแล้วอ่ะโอ้โห โคตรงงเลยอะไรอ่ะไม่เข้าใจเลยน่าจะเป็นฆาตกรนะแต่ว่า อืมงงเฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรบ้างนะนี่ไงแม่มดอืมอุ้ยเสียงอะไรอุ้ยเช็ดให้อวดเราเลยอ่ะ เฮ้ยมาปะไม่น่ามานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกมันใกล้เรื่อยๆนะเฮ้ยไม่เห็นมั้งไม่น่าจะเห็น ไม่น่าอุ้ยเช็ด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 อุ้ยโหยอุ้ยชิดเฮ้ยโหดจังอ่ะเห็นได้ไงอ่ะโอ้โหตายเห็นได้ไงอ่ะรอบแล้วนะโคตรเนียนอ่ะอย่างโหดโอ้โหโอ้โหโอ้โห I'll be back I'll be back เฮ้ยจุดน่ารักจังอ่ะโอเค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  เปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไป